แจกเทคนิคการทำคลิปแบบธรรมชาติไม่ต้อง make ไม่ต้อง fake ไม่ต้องคิดมาก แล้วก็วิธีการถ่ายคลิปแบบเป็นช็อตๆไม่เสียเวลาตัดคลิป วันนี้ตาลาออกมากินก๋วยเตี๋ยวข้างๆหอพักก็เลยนึกไอเดียนี้ได้ค่ะ การถ่ายคลิป real ๆตามความเป็นจริงในการใช้ชีวิตประจำวันของเรา ทุกอย่างที่เห็นในคลิปคือของที่ตาลาใช้จริงตามชีวิตประจำวันเลยค่ะ เพียงแต่ว่าคนส่วนใหญ่อาจจะขี้เกียจถ่ายหรือว่าไม่กล้าถ่ายเขินคนข้างๆมอง ร้านก๋วยเตี๋ยวร้านนี้เขาใช้กระดาษทิชชู่คิมที่ตาลาปักตะกร้าด้วย ส่วนพัดลมมือถือตาลาก็ใช้อยู่แล้วค่ะ ก็เอามาด้วย คือจริง ๆ ไปไหนก็จะพกพัดลมมือถือไปด้วยค่ะ ที่วางโทรศัพท์ที่ขาย 1 แถม 2 ก็เอามาด้วย คือไม่ได้ตั้งใจเอามาแต่เขาติดอยู่ในกระเป๋าเราตลอดอยู่แล้วค่ะ กระเป๋าที่เห็นในคลิปก็คือใช้อยู่ในชีวิตประจำวันตลอดเลย ตาลาจะทำคลิปง่ายมาก เพราะว่าของที่ใช้จริงกับของที่รีวิวคือสิ่งเดียวกัน เสื้อกันแดดกัน UV ของซอบีมสะใภ้ไชน่าตาลาก็ใช้เป็นประจำค่ะ คือมันทำให้เราไม่ต้องคิดคอนเซปต์ของคลิป ไม่ต้องคิดคอนเทนต์ ไม่ต้องคิดยากว่าเออจะทำยังไงดีอะไรยังไง ต้องจัดฉากต้องอะไรคือไม่เลยใช้ตามชีวิตจริงตามชีวิตประจำวันตาลาจะตั้งกล้องถ่ายเป็นช็อตๆเพื่อที่จะทำให้การตัดต่อง่ายขึ้นสะดวกขึ้นเสียเวลาน้อยลง มีไอเดียมาแจกประมาณนี้ใครชอบก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามค่ะ